ไปต่อค่ะ นี่ ที่ยายทำประกันรถประกันอะไรอยู่ตรงนี้นะคะ <coughs> เดินลัดไปบ้านยายแล้วค่ะ อันนี้ลูก นี่ค่ะ ดอกมันสวยๆแต่ไม่รู้มันลูกมันกินได้หรือเปล่าเนี่ยปีนี้ยายมาไม่ทันยายกลับไปไทยนะคะตอนที่ เขาแตกใบอ่อนๆยายจะ เนี่ยค่ะ ยายมาถ่ายตรงนี้ให้ดูที่ว่าอ่อนๆใบอ่อนๆสวยๆค่ะ <coughs> แล้วตรงนี้ด้วย นี่ค่ะ มันจะใบมันจะออกนั่น เนี่ยตรงนี้ใบสวย นี่ ตะโลก็ปุงกี เดี๋ยวก็เดินไปถึงบ้านยายแล้วนะคะ ตะโลก็ปุงกี คือ ว่ายังไงดีล่ะ มันเป็นสถานที่ ของหลวง คล้ายๆกับแบบว่า ศาลากลางอย่างนั้นน่ะ บ้านเราเรียกศาลากลางหรืออะไร ตะโลก็ปุงกีนี่ ยายไม่ได้มาถ่ายตอนที่มันแบบว่า นั่นนะคะ อันนี้ต้นนี้ออกทีหลังนะคะออกทีหลัง สวยค่ะ <coughs> ดูนก ตะโลก็ปุงกี นี่ดอกนี้ก็สวยเนี่ยบ้านเราเขาเรียกมันเป็นบ้านเป็นอะไรเนี่ย ที่นี่เขาจะปลูกเนี่ยเยอะแยะเลย เยอะแยะเลย อันนี้ ไม่เขียวแล้ว เริ่มตายก็มี เริ่มตายก็มี นู่น วันนี้มีมาสองตัว ไม่มาเป็นฝูงมา มีมาสองตัวนะคะ ห่าน ห่าน จะถึงบ้านยายแล้ว ยายก็ถ่ายดอกไม้ถ่ายอะไรไปเรื่อยๆให้ดูนะคะ ทำไมวันนี้ทำไมบาร์ทำไมเงียบจังวะ สงสัยเขาไปตรงทะเลกัน <coughs> เนี่ยค่ะ อันนี้ต้นในนี้เขาจะนิยมปลูกใกล้กับนั่นบ้านนะคะ แล้วเขาจะให้เลื้อยตรงแบบว่าบ้าน แล้วมันก็จะออกดอกสวย นู้นเป็ดอยู่ตรงนู้น เป็ดอยู่ตรงนู้น เมื่อกี้ยายเดินมาจากตรงนู้นนะคะ เนี่ย ที่ยายถ่ายให้ดูบอกว่าเนี่ยตรงนี้ที่แบบว่า แทบทุกต้นเลยนะคะ ไม่รู้มันเป็นต้นไม้อะไร มันจะเป็นแบบนี้ตะปุ่มตะป่ำ ที่เนี่ยพอโตๆขึ้นมันจะเป็นแบบนี้ เขาไม่ได้ทำนะคะ มันขึ้นเอง มันจะเป็นเอง จะเป็นเอง เนี่ยค่ะ ยายก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคือมันต้นไม้อะไร คือมันต้นอะไร ใช่ค่ะ บ้านยายอยู่ตรงนี้นี่ ข้ามตรงนี้แหละ <laughs> เงียบจริงๆ นี่เห็นไหมคะ <coughs> อันนี้ก็นานแล้วนะคะ ถึงแล้วค่ะ ถึงคอนโดที่ยายอยู่แล้ว นี่ที่ต้นไม้สวยๆที่ยายชอบถ่าย เวลาหน้าฤดูใบไม้ใกล้จะร่วงอ่ะ เนี่ยค่ะ อ้าว อะไรอีกนั่น เอาเข้าไป นี่ ตรงต้นไม้เมื่อกี้ที่ยายถ่ายที่ว่ามันจะเลื้อยขึ้นอย่างเงี้ยเขาทำถ่ายตรงซุ้มแล้วมันก็เลื้อยขึ้นค่ะ เนี่ยตรงนั้นนะที่ว่ามองเห็นไกลๆอ่ะเนี่ยบ้านพ่อนั่นถึงแล้วค่ะ โอ้โหมันขี้เมาก็กระจกแตก <laughs> นี่ค่ะ ถึงบ้านยายแล้วค่ะ เอาแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวก่อน ถึงบ้านยายแล้วค่ะ เข้าห้องแล้ว นี่ คนนี้เขาเรียกต้นอะไร ยายจะเปิด นั่นแล้ว จะเปิดเนี่ยต้นอะไร นี่ยายก็หว่านไปหมด อันนี้ยายเอามาจากไทยนะคะ อะไร ขอดเงินขอดทองอะไรก็ไม่รู้ ให้มันขอดมาจริงๆอะ นี่เอามาจากไทย เนี่ยยายไปไทย3 เดือนเขายังไม่ตายเลย เขาสวยเหมือนเดิม สวยจริงๆ สวยจริงๆ นี่เขาก็สวย 3 เดือนเขาก็ไม่ตาย นี่เห็นไหมคะ มาแล้วถึงบ้านยายแล้ว เห็นไหมคะถึงแล้วผักบุ้งกำลังขึ้นนะคะ นี่พริกขี้หนูสวนได้แค่นี้เขาขึ้นให้แค่นี้ก็โอเคแล้วผักกาดจะได้กินแล้วนะคะ กวางตุ้งจะได้กินแล้ว ยังไม่ได้หว่านเม็ดบางลักอีก เห็นไหมว่าแตงถั่วขึ้นยาวตรงนู้นหมด โอเคนะคะ ยายขอจบแค่นี้ก่อน ถึงบ้านแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ถ่ายให้ดูวิ